ที่เราพบกันใจของฉันก็ดูจะเป็นไม่เหมือนเคย
อืม ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรนะเนส
ไอ้โซ่
ไปปะ
เกรียนอ่ะ
รวมสาบาน
โอ้ เฮ้ย คิดที่คนรอมันก็มีแค่นี้จะรออะไรกันครับ
โอมสาบาน ว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน เร็ว ไม้ ให้ในองค์ก่อนก็ได้นะ
เฮ้
เร็ว
โอ้โอ้
อืม รวมสาบาน อะไรมึงนี่แค่นี้รังเกียจแล้วเหรอเฮ้ยเราอ่ะเป็นเพื่อนกันด้วยอายุก็เท่ากันอ่ะ อ่ะ
ปล่อยไปตามดวง
รวมสาบานเออเนี่ยแค่เนี้ยเอา
เอามากินไหม
เออบาย
เอามาจะกิน
โซจะกินอ่ะ โอ้
ไม่เอามาจะกิน
ลูกอมสาบาน
เออ ไปเลย
อืมเอาถูฟันมาอย่างดี <laughs> อร่อยถู
อ่ะ
เดี๋ยวกินก่อน
ให้โซ่กินก่อน
แต่ใครกินได้
โซ่กินก่อนแล้วได้จะกิน
ไม่
อ่า
โซ่กิน แม่เขาโกรธเขาจะไม่คุยกับโซ่
ทำไมวะก็แค่อมธรรมดา
พรุ่งนี้เขาจะไม่
นึก
เขาจะไม่คุยกับโซ่
นึก นึกนึกถึงเสียงเสียงวะ
บ้าไม่ได้ทำมาเลย
โซ่กินเขาจะ
แล้ว
เนทรังเกียจใช่
กิน
แล้ว
ไหมได้
นี่สังเกตไปเหรอ
ไม่ได้รังเกียจไว้ก็ให้โซ่กินก่อนไง
เนทรังเกียจใช่ไหม
เอ๊ะแล้วทำไมไม่คิดว่าเนทจะรังเกียจโซ่มากกว่าแล้วถ้าโซ่กินเข้าไปแล้วอ่ะ
เนี่ยก็รังเกียจเท่าๆกันนั่นแหละ
อืมอร่อย
โซ่ ดูดทุเรศมาก
เออพี่บอกแล้วแทนที่จะกินของไบร์ท
เน้นรังเกียจเหรอ
เอาไว้กินก่อน
ไปตั้งแต่แรกจบจบ
ไว้กิน
แล้วบาสรังเกียจเพื่อนโอเคจะได้รู้
เขากินแล้วไม่มีใครกินอีกแล้วนะ
หืม
เขาจะกินแล้วนะ
ขอโทษ
นิดนึงเบาๆเห็นนะ
ไงดิ
อุ้ยไม่มีใครขโมยแล้วนะ
กินก่อนกินบ้างกินบ้าง
พอแล้ว
กินคำนึง
ซองจีซออิ่มไปถึงพรุ่งนี้แล้วดูด
บาสมันรังเกียจดูดิ
นี่แหละ
ขนาดบาสมันเอาอะ
ให้เป็นฟองๆอะซอ
ไม่ใช่นี่เห็นปะไอ้รอยรอยที่มันเป็นบุ๋มๆไปน่ะ ฟันไบร์ทมันขูด
ในวันที่เรา
เออ
เวอร์เลย
พบกันใจของฉันก็ดูจะเป็นไม่เหมือนเคย
โซ่ดูดซะแบบ
ไม่ใช่เพื่อนกันมันไม่เป็นไรหรอก
ต้องต้องคงจะแน่เลยที่เข้ามามันทำให้ไม่ไม้มันสั่น
อืม
ไม่รู้ต้องทำไงทำไมเห็นทำไมใจ
รักโซ่ไหม
ไปถ้าบายรักกันอะมันแค่กินอะ
รักโซ่ไหม
ถึงเธอ
อมนิดเดียวไปกินแค่ดูดไปนิดเดียวเอง
เป็นแบบนี้ให้เธอรู้สึกดีได้ ก็ไม่มีคำ
<laughs> จะมองกันได้เลยปะ
โอ้ฟองติดด้วยอะ
อย่าอย่าไม่มี
มากเกินกว่า
เอานี่มากิน แล้วไม่มีใครกินอีกแล้วนะ
งั้นน้องไง
พอนะ
ไม่กินแล้ว
ที่จะเอ่ยออกไป ให้เธอรู้ว่าฉันคิดยังไง
อะไรวะ
ดูเฉยว่าสีสวยดี
อะไรอะไรครับอะไรครับ
ก็การจะเก็บมัน
นึกภาพเมื่อกี้ไว้
ตอนไบค์กระแทกฟันออกมา
โอ้ยไม่ได้ต่างกันเลยสองคนเนี้ย แกโซ่โดดจวบจวบเลยอ่ะ อ่ะกินเถอะ
ไม่เอาไม่เอาเจ็บฟัน แกรังเกียจเหรอ
เสียดายอ่ะ
เพื่อนอ่ะเออแค่นั้น ไม่กินได้เลย
ไม่เคยกับเธอทุกวันแค่ใจกันทำให้ฉันแทบตายก็ไม่รู้จะทำยังไง
เคยเคยเล่นไหม
ชีวิตของเรามันก็มีแค่นี้
เขาค่ายลูกเสืออะ ที่ให้อมลูกอมแต่คนแรกอย่างคนสุดท้ายอะ
ไว้ต้องเป็น
เคย
โว้ยคนสุดท้ายอะสวยมากอะ
เขาคนแรก
ก็ไม่มีคำไหน
เหรอ คนแรกก็ต้องอมอีกใช่ไหมแต่คนสุดท้ายอะ
ก็คนแรกอ่ะได้อมก่อนไงคนสุดท้ายอะมันเน่า
ไป ยังไง
ยังจะรีบ ออกไป
ให้เธอได้รู้ว่าฉันคิดยังไงแต่ในตอนนี้
Yeah What so man sup man yo Yeah
เอาดูฟังเพลง
ฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์
อืม
Yeah Yeah เน็ตไอคนสุดท้ายอะพอมันไอคนสุดท้ายอมเสร็จอะไอคนสุดท้ายจะเอามาให้คนแรกอมใช่ไหม
จะแต่ง
อืม
เดี๋ยวยังไม่มี
เหรอ
อืม
งั้นคนแรกก็ได้เปรียบสิ
อืม
<laughs> เพลงนี้อ่ะ
ความจริงมันต้องให้คนสุดท้ายกินเสร็จแล้วอะมันคนแรกกิน อมเสร็จแล้วคนแรกกิน
ไม่เขาไม่ใช่อย่างนั้น
ยังต้องเสียใจ
อารมณ์
อืมคนแรกเสียวตาย
หนักหนา ฮะ
คนแรกเสียใจตายเลย
ไม่เคยเข้าค่ายลูกเสือแบบนี้เหรอ
ทุ่มเททั้งใจ
ไม่วะ คนที่สองฮะคนที่สองไม่ค่อยมีอะไร
มาคือน้ำตา เมื่อที่เธอไม่มี
เอออยากได้เสื้อกันหนาวนะคะ ขอเสื้อกันหนาวด้วยนะคะพี่มาผูกเอวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใน สายตา คนที่เธอห่วงหาก็มีแต่เพียงเขา และฉันก็เป็นแค่เงา
เอ้
ที่ไว้เวลาเธอ
yeah.